สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจพี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์แล้วค่ะ ที่จะเริ่มความรู้ค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ เอ่อ งานมหกรรมสินค้าแม่และเด็กเนาะ งาน บี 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 นะคะ พี่กัลน่ะชอบไปเดิน เพราะว่าพี่กัลชอบดูสินค้าแม่และเด็กนิดนึงค่ะ ชอบดูแบบ อ้าว มีสินค้าอะไรอัปเดต ชอบไปจับ ไปสัมผัส ไปสอบถามผู้ขายนะคะ ในเรื่องที่เราอ่ะสงสัยนะคะ ไปดูสินค้าเป็นๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบที่จะไปดูสินค้า เพราะว่าช่วงที่ไปงานเนี่ยเขาเป็นสินค้าลดราคา เป็นสินค้าโปรโมชั่น มีโปรโมชั่นเยอะเลยนะคะ สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วสินค้ามาหลายแบรนด์มากนะคะ ใครจะไปบ้างเนาะ พี่กัลอ่ะ ผมเป็นคนหนึ่งแหละที่ไปเป็นประจำเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจัดที่ Impact หรือว่าที่เมืองทอง เอ่อ ที่ศูนย์ประชุมนะคะ ซึ่งที่พี่กัลจะไปล่าสุดเนี่ยค่ะ ก็คือที่จะมีจัดขึ้นนะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ ก็คือวันที่ เก้าถึงสิบสอง พฤษภาค่ะนะคะ รอบนี้ก็จัดที่ Impact เมืองทองเนาะ Challenger สาม ค่ะ ช่วงเวลา สิบโมงถึง สองทุ่มนะคะ ก็มีกิจกรรมแข่งขันอะไรเหมือนเดิมนะ แข่งขันหัดเดินแข่งเต้น กระโดดดึงๆเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่กัลก็ไปเจอกันนะคะ ที่งาน บี บี ครั้งที่ ห้าสิบห้า เก้าถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะ รอบนี้ Impact นะคะ ไปเจอกับพี่กัลได้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่จิตการุณค่ะ ใครเคยไปงาน บี บี แล้วคอมเมนต์บอกนิดนึงว่าชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย คือพี่จะชอบเพราะว่าเขาอ่ะมีที่เก้าอี้นั่งเยอะ ให้เรานั่งเดินเมื่อยก็มีที่นั่ง แม่ท้องก็มีรถเข็น มีห้องให้นม ห้องน้ำก็เยอะ สะดวกมากๆนะคะ สำหรับคุณแม่ท้อง คุณแม่ที่แบบ เออ คุณแม่ท้องที่ต้องเข้าห้องน้ำบ่อย คุณแม่ให้นมที่ต้องปั๊มนมก็มีห้องให้นม ห้องเปลี่ยนผ้าอ้อม สะดวกนะคะ ก็ใครอยากไปดูสินค้าแม่และเด็กก็เชิญเลยนะคะ ไปเลือกไปจับ ไปหาข้อมูลนะคะ เครื่องปั๊มนมมีกี่ชนิดก็ได้ไปเห็นกันเลยที่งานนี้ เพราะว่าร้านค้ามันเยอะมากจริงๆ เป็นงานที่เรียกว่ามหกรรมสินค้าแม่และเด็กที่ใหญ่มากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าเนื้อหากันเรื่องของ อ่ะ มาทำความเข้าใจก่อน The Witching Hour คืออะไร ลูกใครเคยเป็นเดี๋ยวกดหนึ่งเลยนะ อ่ะ The Witching Hour คือชั่วโมงการ ถ้าแปลตรงตัวมันเป็นชั่วโมง ชั่วโมงแม่มด ทางภาษาอังกฤษเนาะ ก็คือชั่วโมงของการร้องไห้ของลูกน้อยหรือกรีดร้องโดยไม่ ไม่ ไม่ทราบสาเหตุ อ่า ซึ่งมันจะมักจะเกิดช่วงเวลาเดิมๆ โดย โดยส่วนใหญ่แล้วจะเกิดช่วงเวลาบ่ายๆนะคะ เริ่มเป็นตั้งแต่สัปดาห์ที่สองถึงสาม และสูงสุดที่ประมาณสัปดาห์ที่หก จากนั้นจะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อผ่านสามเดือนไปแล้ว เออ นะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากสำหรับคุณพ่อคุณแม่มาก เพราะมันเป็นการร้องที่ไม่ทราบสาเหตุ นมก็กินอิ่มแล้ว ไม่เปียกแฉะ ท้องไม่อืด เอ๊ะ เป็นอะไรนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าการที่ลูก The Witching Hour เนี่ยแตกต่างกับโคลิก เออ นะคะ โคลิกก็คือทางการแพทย์บอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดนะ แต่โคลิกส่วนใหญ่แล้วมันเกิดจากภาวะอาการจุกเสียดแน่นท้องของเด็กเนาะ ทีนี้ The Witching Hour เนี่ยแตกต่างจากโคลิกคือโคลิกจะจะเป็นการร้องไห้ที่ยาวนานและรุนแรงนะคะ ร้องไห้นานกว่า สาม ชั่วโมงมากกว่า สาม วันต่อสัปดาห์และสามเป็นนานมากกว่า สาม สัปดาห์ขึ้นไป เออ คือร้อง สองถึงสาม ชั่วโมงเลย สัปดาห์หนึ่งสามครั้งต่อ สามวันต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็ร้องแบบเป็นอย่างเงี้ย สาม สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ซึ่งถามว่า The Witching Hour ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของร้องโคลิกได้ มันทับซ้อนกันได้นะคะ แต่ถ้าเกิดลูกของคุณแม่เนี่ย บางวันร้องแค่ ยี่สิบ นาที แต่ร้องไม่รู้เพราะอะไร บางวันอาจจะร้องแค่ชั่วโมงเดียวเนี้ยนะคะ ก็ไม่ใช่โคลิกแหละ เรามาดูนะคะ สาเหตุนะคะที่ทำให้เกิดปัญหา The Witching Hour เนี่ย มันคืออะไรนะคะ ข้อแรกแน่นอนคือในเรื่องของโคลิก ก็คือโคลิกจะเป็นปัญหาสาเหตุหนึ่ง โคลิกคือการร้องไห้จากภาวะจุกเสียดแน่นท้องในเด็กนะคะ สองค่ะ ความเหนื่อยล้านะคะ ที่เกิดจากการนอนหลับไม่พอ การเหนื่อยล้าที่เล่นมากเกินไปนะคะ สาม การกระตุ้นที่มากเกินไปค่ะ ในบ้านส่วนใหญ่เนี่ยบางทีมีกิจกรรมกิจกรรมแบบพวกที่ทำให้น้องรู้สึกตื่นตัวหรือกระตุ้นลูกมากเกินไปค่ะ แต่ละวันก็กิจกรรมเยอะมากค่ะ อย่างวันที่เรารวมญาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้น้องเหนื่อยล้าเกินไปในตอนกลางคืนนะคะ สี่ค่ะ ปัญหาของระบบทางเดินอาหารหรือว่าท้องของลูกนั่นเองค่ะ ท้องอืดท้องเฟ้อมีแก๊สนะคะ อ่า ข้อที่ห้าค่ะ สาเหตุที่ทำให้เกิดก็คือเรื่องของหิว ต้องบอกว่าเด็กค่ะ จะมีภาวะที่ต้องดูดนมถี่ๆหรือถูกดูดนมมากขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าช่วง cluster feed ในตอนเย็นค่ะ เด็กบางทีตอนเย็นอาจจะดูดนมมากเลยดูดทุกชั่วโมงค่ะ เพื่อจะทำให้หลับนานขึ้นในช่วงกลางคืน เออ ใคร แล้วทีนี้บางคนก็คิดว่าประกอบกับกันนะ ถ้าคนที่ลูกดูดเต้าอ่ะ ช่วงบ่ายจะเป็นช่วงที่น้ำ ช่วงเย็น ช่วงบ่ายเย็นเนี่ย น้ำนมแม่สร้างน้อยกว่าตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้า ลูกก็ยิ่งดูด ดูดตลอดเลย ร้องไห้ดูดหิวกินเยอะกินตลอดเลย พ่อแม่ก็คิดว่านมแม่ไม่พอหรือเปล่า จริงๆแล้วมันเป็นช่วงภาวะที่ cluster feed อีกที่ทำให้ลูกดูดนานดูดบ่อยดูดถี่ เพื่อให้เขาอิ่มนอนนานถึงกลางคืน นอนกลางคืนได้นาน เออ นะคะ อันเนี้ยเนาะ ก็เลยทำให้ร้องไห้โยเยนะ หกค่ะ ในเรื่องของภาวะภูมิไวเกินนะคะ อ่า ไวต่อความ อันนี้จะเป็นกลุ่มแบบเด็กเลี้ยงยากเลยนะ ไวต่อเสียง ไวต่อแสง ไวต่อกลิ่น สัมผัสต่างๆค่ะ เด็กที่ถูก อะไรเรียกว่าอะไร ขาดความสนใจนะคะ อ่า บางทีช่วงเย็นช่วงบ่ายเป็นช่วงที่แม่วุ่นวายกับการเตรียมกับข้าวดูแลพี่คนโตนะคะ อะไรอย่างเงี้ย ทำงานบ้านล้างขวดนมล้างจาน ทำให้ลูกไม่ค่อยได้รับความสนใจเขาก็เลยร้องไห้ได้นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นสาเหตุนะคะ ทีนี้เราจะทำยังไงถ้าเราถึงจะรับมือนะคะ เขาบอกว่าเป็นเคล็ดลับเอาตัวรอดสำหรับคุณพ่อคุณแม่ละกันในช่วงชั่วโมงแห่งการร้องไห้นี้นะคะ ข้อแรกคุณพ่อคุณแม่ต้องเข้าใจธรรมชาติของการร้องไห้ของลูกเราก่อนนะคะ แนะนำว่าให้การจดบันทึกค่ะ ชั่วโมงของการร้องไห้เกิดจดบันทึก ระยะเวลาที่ร้องทำ เอ่อ ถ้ารู้สาเหตุเนาะ ร้องหลังจากกินนม ก็คือร้องแบบจดให้ละเอียดเราจะได้เอามาวิเคราะห์แล้ว แล้วพบว่าอะไรเป็นปัจจัยกระตุ้นนะเนาะ ร้องหลังจากกินนม ร้องจากที่ตื่นนอนนานแล้ว สองชั่วโมง อ่ะ เพื่อเดี๋ยวจะได้มาวางแผนในการดูแลค่ะ อ่า ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่า เอ่อ เวลาที่เด็กร้องไห้นะคะ ชั่วโมงแห่งการร้องไห้เนี่ย มีข้อมูลนะคะ จากเป็นเว็บไซต์ของ Purple Crying นะคะ ที่เขารวบรวมข้อมูลลักษณะการร้องไห้และ และระยะเวลาของการร้องไห้ในเด็กนะคะ อ่า ตั้งแต่ สอง สัปดาห์แรกจนถึง สาม เดือนนะคะ เขาพบว่าการร้องไห้แล้วสูงสุดเนี่ย ร้องไห้ลด ลดสุด ลดต่ำสุดจนถึงร้องไห้ลดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ช่วงเวลานะคะ ร้องไห้น้อยสุดเนี่ยอยู่ที่ช่วงเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาที อ่า นานสุดอยู่ที่ ห้าถึงหก ชั่วโมงต่อวันเลยอะ เออ ลูกเราจะเป็นกลุ่มไหนนั่นก็อีกทีนึงนะคะ ซึ่งช่วงวัยที่กราฟขึ้นสูงมากที่จะร้องมากๆคือช่วงวัยไหนรู้ไหม สอง เดือนค่ะ สอง เดือนเนี่ยลูกของคุณพ่อแม่จะร้องไห้มากเลยนะคะ เอ้ย มีโอกาสที่จะร้องนานตั้งแต่ ยี่สิบ นาที จนถึง ห้าถึงหก ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับบุคคล อ่า นะคะ ข้อที่สอง คุณพ่อคุณแม่ต้องรับรู้ หรือเรียนรู้เรื่องสัญญาณความเหนื่อยล้าของลูก มีอะไรบ้าง เบือนหน้าหนี ร้องไห้ ไม่สนใจสิ่งแวดล้อม กำมือแน่นนะคะ เบือนหน้าหนีจากสิ่งแวดล้อมตรงหน้านะคะ โดยลองสังเกตอาการนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็พี่แจงก็มี อ่า ความ เอ่อ ชั่วโมงการนอนมาบอกนะคะ ถ้าลูกนอนตื่นนอนนานเนี่ย ลูกก็จะเหนื่อยล้าได้นะคะ ในเด็กที่อายุ หก สัปดาห์เนี่ย จะรู้สึกเหนื่อยล้าหลังจากตื่นนอนเวลาเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ถ้าอายุประมาณ สาม เดือนจะรู้สึกเหนื่อยล้าหลังจากตื่นตัวเป็นเวลา สอง ชั่วโมง อันนี้เป็นตัวเลขโดยเฉลี่ยให้ลองสังเกตดูนะคะ ข้อที่สามค่ะ ลูกนะคะ พ่อแม่ต้องช่วยลูกจัดการกับความรู้สึกไม่สบายที่อาจจะเกิดขึ้น เริ่มจากการสร้างรูปแบบการกิน การนอนที่เป็น เป็นกิจวัตรประจำวัน สองค่ะ ต้องดูแลให้ลูกได้นอนหลับอย่างเพียงพอทั้งกลางวันและกลางคืน ทำวิธีไหนก็ได้ค่ะ ให้นอนนะคะ ช่วง สอง เดือนเนี่ยเป็นช่วงที่หลับยากหน่อยกลางวันเงี้ย พี่ก็เลือกที่จะใช้เปลเป็นชั่วคราว เปลโยกนะคะ เออ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อุ้มกล่อมใช้เป้อุ้มอะไรต่างๆนะคะ สามค่ะ เราต้องหลีกเลี่ยงการกระตุ้นที่มากเกินไปค่ะ เสียงแสงอะไรอย่างเงี้ย ควรพอนั่นก็คือช่วงตื่นตัวโอเค กระตุ้นพัฒนาการต่างๆได้ พอเริ่มแบบตื่นนอนสักพักนานแล้ว เราก็ต้องจัดกิจกรรมที่เงียบสงบ หรือทำให้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นนะคะ อ่า เพื่อให้ลูกนอนหลับได้ดีตอนกลางวันพ่อแม่ต้องปรับแสงในตอนที่นอนตอนกลางวันให้มืดลงนะคะ อ่า การอุ้มลูกในท่าต่างๆที่พี่กัลเคยทำแล้ว อุ้มฟังตรงหัวใจเรานะคะ อุ้มโยกอย่างนี้นะคะ สควอตขึ้นลงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อาจจะใช้การนวดการตบก้นช่วยได้นะคะ เปิดเพลงที่ฟังสบายๆอ่อนโยนผ่อนคลายนะคะ อ่า เอ่อ ต้องบอกว่าตอบสนองก่อนที่ลูกจะรู้สึกเหนื่อยล้าเกินไป คือพาเข้าห้องสงบนะคะ หรือถ้าหิวเนี่ยก็ต้องให้กินก่อนที่จะหิวมากจนร้องโยเยนะคะ อ่า และที่สำคัญค่ะ พ่อแม่เนี่ยจะต้องพักผ่อน บ้างนะคะ เพื่อให้มีพลังในการมาดูลูก เพราะยิ่งถ้าเราหงุดหงิด อารมณ์ลูกก็จะไม่ดีด้วยนะคะ อันนี้ แล้วทีนี้ค่ะ มีคำถามว่า แล้วลูกหนูร้องไห้แบบไหนเนี่ย ที่ ที่หนูอะ ต้องพาลูก ไปหาหมอ มันมีนะทุกคนนะคะ มันมีอาการร้องไห้ ร่วมกับอะไรที่ต้องพาลูกไปหาหมอนะคะ อ่า มาดูกันนะคะ ถ้าลูกร้องไห้ร่วมกับอาการที่ไม่ ไม่มีแรงดูดเต้านมอ่อนเพลียมากนะคะ ลูกร้องไห้ร่วมกับมีไข้สูง ลูกร้องไห้แล้วมีลักษณะแบบง่วงนอนตลอดเวลา อันนี้นะคะ ลูกร้องไห้งอแงมีจากร่วมกับมีการชักเกร็ง ลูกร้องไห้งอแงมีภาวะท้องเสีย อ่า ก็คือการไม่สบาย ลูกร้องไห้งอแงร่วมกับภาวะหายใจลำบากนะคะ ลูกร้องไห้งอแงแล้วมีชีพจรเต้นเร็วค่ะ อ่า กระหม่อมบุ๋มยุบตัวอาเจียนนะคะ ปัสสาวะเปลี่ยนสีค่ะ ผิวหนังเปลี่ยนสี มีผื่นขึ้นนะคะ เหงื่อออกมากนะคะ อุจจาระเปลี่ยนสีอุจจาระปนเลือดนะคะ แสดงว่าน้องเนี่ยอาจจะมีโรคอื่นๆที่เกิดขึ้นได้นะคะ เราควรพาลูกไปพบแพทย์ถ้าพบว่าลูกร้องไห้แล้วมีอาการไม่สุขสบายเหล่านี้เนาะ อ่า โอเคนะคะ วันนี้ก็ความรู้ที่พี่กัลนำมาฝากประมาณนี้เนาะ ก็ เอ่อ ของใช้ต่างๆเนาะ ก็ไปเจอกันได้ที่งาน บี บี กับพี่กัลนะคะ ที่วันที่ เก้าถึงสิบสอง พฤษภานะคะ ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ ต่อไปมาตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มากดไลค์กดแชร์ให้พี่กัล ใครเข้ามาที่หลังกล่าวทักทายพี่กัลได้เลยนะคะ